หลายคนเจอปัญหาใช่ไหมครับ Water of Life ขาดแคลนดี๋ยวันนี้ปอจะพามาใช้คำวา่าปอก็ไม่ได้เพราะว่าคนแย่ข้อมูลคือชาดนะคะมาลงทรอยกันนะคะเฟรมทาวเวอร์ Fame นะคะลงแบบง่ายนะอย่าลืมพกสักอแล้วก็เอามือลงไปด้วยนะยนะใครที่พอมีของหรือว่าอยากลองของก็ ลงแบบยากก็ได้แต่วันนี้พ่อสอนลงแบบง่ายแล้วกันความจริงเรา,เ,ราเอารถออกมากดีวันพายสามารถชุบตัวที่ตายใน TBS ได้ ว่าจ of อกไปถ้าปราจำไม่ผิดหน่าจเาไว้ใช้ทำเควสรอผ้าป่ะเควสเควสที่ได้ยอเยอะอัไโอ้ไฟลามทุ่ง ของแท้เลยของแท้ของแท้ทเลยแล้าศกรมีอยู่สิบใบเดี๋ยวไว้ก่อนละกันไม่เป็นไรนะพอเอาเมือมาเพกกื่อการนี้อยู่แล้วของแท้เลยของแทท <Yeah. S 1> ุดกน <laughs> ไป <laughs> ไปแท่งต่อ รถออกมาเ็่อไกล่ล่มนะโหโกนปูเรากระจกแพ้วะแล้วก็รถมันมีความสามารถอย่างหนึ่งคือมันยิงพวกสิ่งปลูกสร้างเข้าแรง <L> วความชัวตัว <L> <L> สกอพวกนี้มันเอาไวไ้ใช้ล้างกับอยักได้ โอ้โหเราเมอรมาเวลาอะไรเนี่ยเราจะตายเอาไม่กังวงนะคะถ้าเมินตายเราสามารถปลดได้แก้ เห็นตามันทุกได้คือเราไม่ต้องเทสกอร์ทุกอย่างเดียวรถนี้ปอเอามาไว้กันรั่วแล้วกันกันตายกันรั่วนะกันรั่ว,ว,วจริงๆริอก็จำไม่ค่อยได้นะว่าเฟรโมโทมโหสะบัตลาเทียแค่ไหน เอาเป็น okay. ว่าแค่รู้ว่ามันมีความ่วนก็แล้วกันมีต <c oughs> <c oughs> Want glass rum? ใครก็ได้ไปช่วยเมนแทงทีเมนแล้วอาวุธดีจริงนะคะแต่ว่าเออแต่ว่าชุดไม่ได้ใส่ไม่ได้ว่าแก้ผ้าลง น,นกลับมาทอยกับมาตั้งหลักก่อนอันนี้ขนาดลงแบบง่ายนะง่ายแล้วนะแล้วก็ารถออกมา ไปถอยไปอยู s <S so ่ไกลๆบางปีก็อยากได้ยาอยากเอาไว้ตามเพราะว่าตอนนี้มันไมีมาแเพราะไอ้ไฟเปรตนั่นแหละไอ้ไฟเปรตจากนรกนั่นแหละอย่าเลยว่าถามนะคะ Mm, yeah, Are you afraid of dying? the I won't forget your kindness. <laughs> Make whom? I want to pick how much you want to go ahead. Pick a target. My bow is ready. Dodge, I'll live a righteous life. And are you afraid of dying? Hoist the flag. โอ้โหขอบคุณสำหรับการตีดอดนะคะคือพอไม่มียาเลยไม่มียามากแล้วก็ชอบยืนชิดกันนี้ The task it has Want, oh, Want a glass of rum? Go ahead. Want a glass of rum? เราต้องลงมายิงอะไรพอถึงจะได้ยาเห็นชัยดาบอกว่าให้ลงมายิงสิ่งก่อนสร้างเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งก่อนสร้างชิ้นไหนนะ อย่าลืมกดเกิดให้มาทุกทีนะคะเพราะว่าการะะถ้าเกิดเผื่อเราตายหมู่อะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบแดนไม่ล่มถ้าเกิดตายหมดคือแดนล่มนะ,ะตายหมดนี่คือรวมรถด้วยนะ Want a glass of rum? Oh, not too good. Not a pump, leave a pound. Want a glass of rum?

I'll live it. Now let's sail. Go ahead. <moon> it's right <affe> we Keep your eye on the arrow. we to <put on family> Are you afraid of dying Say the word. You are you a righteous death. The hunt begins. <laughs> You are afraid of dying? Begins. I'll live a righteous life and die. Want a glass of rum? <coughs> oh, oh. oh, ying suan! Wow, it's ying suan, Spanish. <laughs> พราะว่าสอบกลูดเรียบร้อยแล้วก็คือเด็กตายเรียบร้อยตรงไหนมีไฟว่ามองไม่เห็นโอเคเอตรงศพกวนอูนะมีไฟเดี๋ยวเราจะคือเราจะได้ไม่ต้องมองไปเหยียบซ้ำเนี่ยเรื่องของเรื่อง พบอี h เส้นทรัพยเชอร์เย่ได้มาสามขวดแล้วอันนี้ก็คือ,อยาชุบในการที่เึื่อนแบบหลายคนตามหา ก็เข้าใจได้นะเพราะว่ามันเป็นของใี่เรานเคยสำหรับใครที่ขี้เกียจเดินตัวที่ตายนะคะให้มาที่โงมีนใช่ปะแล้วก็กดโคเอาปะกดอุบัตายาร่ป่ะหลังให้กดหนึ่มันจะเด้ออโต้ไม่ถึงเ์อเรา มันมีที่ก่องทำไย <I wonder S 2> ให่ปั <what S 2> <บา S 1> ให้กดเดิน <what exists S 2> ตรงน,นี้ก็ <บา S 2> ให้กดตรงน,นี้แล้วเดี๋ยวมันก็จะถามเราทุกเทินว่าเราอยากจะให้มันเดิน เราก็กดให้มันเดินมาเลยคมันก็จะเดินเราจะได้ไม่ต้องแบบขออยับจอบไปไล่เบบิิทีละตัวตัวอมไม่แน่ใจนะคะว่าพอจะลงจบไหมนะเพราะว่าเข้าใจปะจากเด็กที่แบบว่าของเต็มตัวจะต้องมาเล่นแบบรักย่า ต้งมัเล่นแบบนี้ายากย่ามันทัใจไม่ได้หรอกนะคะแต่ว่าก็จะพยายามลงให้จบละกันแต่ก็ควรพกมาด้วยนะคะถึงแม้ว่าเราไม่รู้ว่าจังหวะจะต้องกดตอนไ oh, หนก็เถอะก็ดูคลิปพอเป็นไกด์ไปแล้วกันเนาะ s next? <S What the fuck อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวหลังไอ้นี่ยังไม่พังอีกมั้ง ตงทำลายแซลมอนเกตสำหรับทาร์เก็ตของการมันจะไปจบที่ตรงไหนให้ดูตรงนี้นะคะมันจะบอกว่าให้เราไปทำอะไรเนาะมันจะเป็นมีเฟสของการใช้คำนี้ได้ไหมประมาณนั้นแหละมันก็จะมีบอกแบบว่าว่าให้เราไปทำอะไร <laughs> บอกว่าสกิลตัวขี่ไม่ได้ช่วยนะคะเพราะว่ามานาหมดนะ มานาหมดนะคะพอตายแล้วมานาจะเหลือูนเรื่องปกติก,ก็เอาชีวิตรอดแบบก่อนแล้วกัน <Hunt> จำไม่ได้แล้วบอว่าคำสุดท้ายลงทองต้องการแก้าของรัม

อ่ะจริงๆอะก็ชอบเล่นระบบ p b S มากเลยนะแต่ว่าแค่รู้สึกยากถ้าเกิดว่าเราจะลงดันแล้วใช้แทมดันใช่ไหมละ่ะปอ,อก,ก็เลยไม่ใชบบตีนเาเลยนี่เนีนี่เน,นี่ยีจะมาสใช้ตวัว ต่อให้เราตายหมดเดี๋ยวเราก็จะเหลือควนอูนะคะ,ไม,ไ,ะไม่เป็นไรหรือเปล่าไม่เป็นไรหรือเปล่าวะเฮ้ยดูจากทรงแล้วไม่นา่าไม่น่ายเลยนะคะแม่จะโดน,น,นบอสตีตายบอสมันอยู่แถวเนี้ยมองไม่เห็นบอสแต่เพราะว่าไพาเร็ตมันตายอะ่ะ And die คุอยู่ตรงนี้ก่อนละกันรอทีมสนับสนุนนีเ้เรียบร้อยเรียบร้อยธารกิจสมบูรณ์เรียบร้อยเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า water of life เราจะใช้โอกาสไหน,นโอ้ยแล้วเงินปอตอนแรกมันก่อนลงดันมันเหลือ28่ปดเอ็มปะมันมี28ม่เอ็มมั้ง เออแล้วก็เนี่ยลงมาเหลือแค่เนี้ยเพราะว่าปอใช้อาทัพมาลดไปแล้วก็พอดีปอใช้ลงกิ้วไปด้วยเีนี้คนมีกิ้วนะครับผมสําหรับก็จะเป็นในภารกิจลองเวลร้อยยีห้านะคะเป็นเครสเทนชิงเนาะ เยดที่เยอะมากอย่าลืมกดใบคูณสองที่เมื่อกี้ปรากฏเมื่แกีด้ดูตด้งกดไปนะคุยกับเทนชินแล้วก็นอกจากเป็นเควสเทนชินตรงนั้นนะคะก็จะมีภารกิจหลักด้วยเป็น f o r e เ t สเทียนะคะบูการ์เดียนเรื่อรอยยิ้นี่เห็น,ออน,นป้ามันก็จะมีแบบ Water of อ l i ไล ให้ไปที่ซิดนี่ก่อนนะคะแล้วก็มี Water Water วอเตอร์ออฟไลน์หนขวดอันนี้ก็ต้องขอบคุณชดามากนะแล้วพอเรา,เราทำคุยใช่ปะเราก็จะได้เพิ่มมาขอบคุณข้อมูลของชดาด้วยแล้วก็ขอบคุณความรู้อนน้อยนิดของตัวเองนะที่ยังจำวิธีการทำคุยได้ บมอทอบลูเมลเทนนะคะเมลเทนสะกดไงวะ m o u n t a i n นะภาษาอังกฤษเกตสีเนี่ยต้องเว,นว้นวรรคเนี่ยเว้นวรรคไม่ใช่เมลเทนมีเอสบลูเมลเทนอันนี้ก็คืออะไรใครอาจจะสงสัยว่า water of life เอาไว้ทำอะไรนะก็เอาไว้ทำนี้ นี้ก็เป็นวิธีการลงดันนะคะวิธีการทำเวฟวิธีการหาแสงถ้าเกิดว,ว่าใครติดอะไรสงสัยตรงไหนก็บอกละกันเดี๋ยวปอเดี๋ยวปอไปถามชาดาฟแล้วเอามาทําคลิปให <c oughs> เ้เดี๋ยวปอไปถามชาดาฟนะคะแล้วเดี๋ยวปอทําทออกมาเป็นคลิปให้นะคะก็ต้องขอบคุณชาดาฟสําหรับข้อมูลดีๆนะอต่จริงๆปอก็จาไม่ได้นะว่าการลงดันนี้มันได้เพราะว่า สิ่งที่ปอนจำได้คือยาชุบป,ปอนได้มาจากเสาแสงแล้วก็ดันอาร์ตแกลเลอรี่นะคะแค่นั้นก็คือจำไม่ได้เลยโอเค่ะเดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย